พวกเราเคยเป็นกันไหมคะ เวลาที่ถึงแม้ว่าเราทำงานมาเหนื่อยๆแล้วพอกลับถึงบ้านเนี่ยแทนที่เราจะได้นอน เรากลับเล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นไปเรื่อยๆจนสุดท้ายก็ไม่ได้นอน มารู้จักสิ่งที่เราเรียกว่า sleep revenge กันค่ะ มีคำถามจากทางบ้านส่งมานะคะ แล้วผู้ก็เลยคิดว่าเออ น่าจะมีหลายคนเป็นนะ เลยอยากจะมาชวนคุยกันค่ะ ถ้าแปลตรงตัวเลย sleep revenge มันคือแปลว่าการแก้แค้นใช่ไหมคะ มันเป็นเหมือนการที่เราทวงคืนเวลาของเรากลับมาจากช่วงตอนกลางวันที่เราไม่มีเวลาให้กับตัวเอง มันเหมือนอารมณ์แบบตอนกลางวันฉันไม่มีเวลาให้ตัวเองใช่ไหม ได้ เดี๋ยวตอนกลางคืนน่ะฉันจะเล่นโทรศัพท์ให้หนำใจเลย <laughs> มันเหมือนเราได้รับอิสรภาพในตอนกลางคืนนะคะที่จะทำอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำแต่สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยแลกมาด้วยเวลาของเราในการนอน ส่วนใหญ่นะคะคนที่มีพฤติกรรมเนี้ยมันไม่ได้เกิดจากพวกโรคนอนไม่หลับหรือว่าเอ่อพวกการการป่วยหรืออะไรนะคะแต่มันเกิดมาจากเจ้าตัวเนี่ยเลือกเองด้วยนะที่จะทำรู้ด้วยว่ามันไม่ดี แต่ก็จะทำส่วนใหญ่เราพบว่าจะเกิดขึ้นกับคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีเวลาในตอนกลางวันทำงานที่มีความเครียดสูงทำงานที่มี longer hours กว่าชาวบ้านเขา แล้วก็เหมือนไม่ค่อยมีสิทธิ์ในการเลือกอะไรเยอะค่ะ มันก็เลยเหมือนว่าต้องมาเลือกเองในตอนกลางคืนอะไรเงี้ย แต่ก็มีงานวิจัยบางส่วนนะคะ ค้นพบว่ามักจะเกิดขึ้นกับคนที่มี self regulation ค่อนข้างต่ำหรือว่ามี procrastination คือเหมือนมีนิสัยในการผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ มันก็เลยเหมือนแบบติดนิสัยเนี้ยมาแล้วก็ลากตัวเองเลยเถิดไปจนถึงดึกดื่นด้วยไง ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้มันทำให้เกิด sleep deprivation ก็คือการอดหลับอดนอนนะคะ ซึ่งจะส่งผลทั้งทางของด้าน physical แล้วก็ mental health ค่ะ เป็นอะไรได้บ้างหรอ เป็นได้หมดเลย anxiety depression weight gain concentration ความดันเลือดสูงโรคหัวใจ ภูมิคุ้มกันต่ำ น้ำหนักขึ้นขี้หลงขี้ลืม <laughs> เอางี้วิธีแก้ดีกว่าสำหรับคนที่มีปัญหาด้านการนอนเป็นโรคนอนไม่หลับมันเกิดอาจจะเกิดจากความเครียดความเครียดอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ไปปรึกษาจิตแพทย์นะคะ ถ้าอาการมันหนักมากจริงๆเนาะ regulate พลังงานในตัวเองการออกกำลังกายตรงนี้ช่วยได้หมดเลย อันนี้แค่ขั้นพื้นฐาน ทีนี้มาเรื่องจิตใจกันบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเราจะพักผ่อนจริงๆนะคะ ให้ prioritize sleep ไปเลยค่ะ คือให้ความสำคัญกับการนอนไปเลย ถ้าสมมติว่าเราใช้ร่างกายมาหนักๆ ใช้ร่างกายมาเหนื่อยๆนะ การนอนหลับคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดละค่ะ แล้วเมื่อเราพักผ่อนได้ดีขึ้นเนี่ย มันจะดีต่อตัวเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีพลังในการเอาสิ่งสิ่งนี้ไปทำอย่างอื่น พยายามฝึกในการที่จะมี good sleep habit ให้กับตัวเองนะคะ เช่นจัดเวลาก่อนนอนให้เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ดูแลตัวเองและพักผ่อนที่แท้จริง ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ทานคาเฟอีนก่อนนอน ลดการดูจอสีฟ้าอะไรเงี้ย จุดเทียนอโรมาประโคมครีมบำรุง นวดผ่อนคลายอะไรก็ว่าไป แล้วก็ลองประเมินเวลาที่เราใช้ในการทำกิจวัตรประจำวันด้วยนะคะ เพราะว่าตัวรากของ sleep revenge ค่ะมันเกิดมาจากการที่ว่าเรารู้สึกว่าเวลาที่เราใช้ในตอนกลางวันมันไม่ดี แล้วมันก็ไม่พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลองประเมินดูแล้วค่ะกิจวัตรประจำวันของเราหรือ task งานอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ happy กับตัวเราแล้วมันไม่ fulfill กับตัวเราเนี่ยถ้าตัดได้ก็ตัดได้เลยนะคะ เวลาในตอนกลางวันเนี่ยไปทำสิ่งที่เราชอบจริงๆ อยู่กับคนที่เรารู้สึกดีด้วยจริงๆ เพราะสุดท้ายเนี่ยถ้าตอนกลางวันเราได้ใช้เวลาอย่างเต็มที่ให้กับตัวเอง มีช่วงเวลาที่ดีและมีความหมายจริงๆ ในตอนกลางคืนเนี่ยเราแทบจะไม่มีอะไรต้องทวงคืนเลยค่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะคะแล้วไว้เจอกันใน episode หน้าค่ะ